กลุ่มหญิงตั้งครรภ์เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต้องเร่งฉีดวัคซีน ไม่เพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ สหรัฐอเมริกาเขาก็มีคำแนะนำฉีดวัคซีนให้กับคนตั้งครรภ์ด้วย เนื่องจากมีผลดีมากกว่าผลเสียนั่นเองค่ะ นางโรเชล วาเลนสกี้ ผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกา หรือ ซี ดี ซี ระบุเลยนะคะว่าทางศูนย์แนะนำให้หญิงตั้งครรภ์ทุกคน หรือคนที่วางแผนว่าจะตั้งครรภ์และคนที่ให้นมบุตรไปฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันตัวจากโควิด สิบเก้า วัคซีนนั้นปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ รวมถึงต้องเร่งฉีดแล้ว เพราะเราเผชิญกับสายพันธุ์เดลต้าที่แพร่เชื้อได้สูง และทำให้เกิดอาการที่รุนแรงในหญิงตั้งครรภ์ที่ไม่ได้รับวัคซีนการศึกษาเมื่อไม่นานมานี้พบสตรีมีครรภ์เพียงหนึ่งในสี่ที่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิดอย่างน้อยหนึ่งโดสค่ะ จากการวิเคราะห์ข้อมูลในปัจจุบันนี้พบว่าการฉีดวัคซีนไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงในการแท้งบุตร การศึกษาในสตรีมีครรภ์เกือบ สองพันห้าร้อย คนที่ได้รับวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า แบบ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างวัคซีนไฟเซอร์และโมเดอร์นาในอายุครรภ์ไม่เกิน ยี่สิบ สัปดาห์ รายงานระบุว่าอัตราการแท้งบุตรจากการได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า อยู่ที่ประมาณร้อยละสิบสาม ซึ่งก็ใกล้เคียงกันเลยกับอัตราการแท้งบุตรปกติที่ร้อยละสิบเอ็ดถึงร้อยละสิบหก ของการตั้งครรภ์ทั้งหมด ทั้งนี้ประโยชน์ของการรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สำหรับหญิงตั้งครรภ์จะมีมากกว่าความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น โดยความเสี่ยงในการเจ็บป่วยรุนแรงและภาวะแทรกซ้อนในการตั้งครรภ์ที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในหมู่คนตั้งครรภ์ทำให้การฉีดวัคซีนสำหรับประชากรกลุ่มนี้มีความเร่งด่วนมากกว่าที่เคย ในส่วนของประเทศไทยเราก็ได้มีการเพิ่มกลุ่มหญิงตั้งครรภ์เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องเร่งฉีดวัคซีน รวมทั้งตัวเลขการเสียชีวิตของคนท้องที่สูงกว่าคนปกติ สอง เท่า ก็ส่งผลทำให้กระทรวงสาธารณสุขต้องยกระดับมาตรการดูแลคนท้องให้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยข้อมูลว่าตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันพบคนท้องติดโควิดมากถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ราย ส่วนใหญ่เชื้อกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลและ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะตั้งแต่ระลอก สาม เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา ยอดติดเชื้อสูงสุดช่วงเดือนกรกฎาคม จำนวน แปดร้อยสิบเก้า ราย และล่าสุดเดือนสิงหาคม สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ราย ส่งผลทำให้มีหญิงตั้งครรภ์เสียชีวิต จนถึง สิบสอง สิงหาคมทั้งหมด สามสิบเจ็ด รายค่ะ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเราควรต้องยกระดับมาตรการดูแลหญิงตั้งครรภ์ให้มากขึ้น เพราะว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงเสียชีวิตสูง ไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดในกลุ่มดังกล่าว ซึ่งก็ขอเน้นย้ำนะคะว่าการฉีดวัคซีนปลอดภัยสูง สามารถฉีดได้ตั้งแต่ตั้งครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป หรือใน สาม เดือนแรกนั่นเองค่ะ ควบคู่กันไปกับการยกระดับการป้องกันตั้งแต่มาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เช่นการเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือ รวมไปถึงการผลักดันนโยบาย Work from Home ให้คนท้องทำงานที่บ้านถ้าเกิดยังไม่ได้รับวัคซีนครบ สอง เข็ม ตั้งครรภ์ในไตรมาส สาม มีภาวะครรภ์เสี่ยงสูง หรืออยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด นอกจากนี้ยังได้ยกระดับการดูแลคนท้องติดเชื้อโควิดในส่วนของรัฐอาทิจัดให้มี Multidisciplinary Consultation ในระดับเขต พร้อมกับยกระดับเครือข่ายระดับเขตในการดูแลหญิงตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อ และผลักดันให้ได้รับการรักษาในโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด เพื่อลดความเสี่ยงอาการรุนแรง ทางด้านพลอากาศโทนายแพทย์การุณเก่งสกุล ประธานราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยกล่าวค่ะว่าหญิงตั้งครรภ์ถ้าหากติดเชื้อโควิดก็จะมีอาการเสี่ยงรุนแรงกว่าคนปกติทั่วไปถึง สาม เท่า รวมถึงจะมีอัตราการเสียชีวิตสูงกว่าผู้ป่วยโควิดถึง สอง เท่าครึ่ง โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดแปดห้า จากคนปกติร้อยละ ศูนย์จุดแปดสาม โดยจาก สามสิบเจ็ด รายที่เสียชีวิตซึ่งมีการเสียชีวิตก่อนคลอดสูงถึง สิบหก ราย ส่วนทารกเสียชีวิตรวม ยี่สิบ คน หรือคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดแปด แบ่งเป็นคลอดออกมาแล้วเสียชีวิตทันที สิบเอ็ด ราย คิดเป็นร้อยละหนึ่ง และเสียชีวิตหลังจากที่คลอดภายในเวลา เจ็ด วันอีก เก้า ราย คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดแปด ค่ะนายแพทย์การุณระบุด้วยนะคะว่าส่วนใหญ่คนท้องที่ติดโควิดจะเสียชีวิตในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของการตั้งครรภ์ ซึ่งมักจะเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูง อาทิมีโรคอ้วน อายุมากกว่า สามสิบห้า ปีขึ้นไป ความดันโลหิตสูง ส่วนอัตราที่ทำให้คนท้องป่วยและมีความรุนแรงมากกว่าคนทั่วไป ก็มาจากการตั้งครรภ์ในช่วงเกือบเกือบคลอด หรือมีอายุครรภ์ประมาณ แปด สัปดาห์ จะมีน้ำคร่ำมากถึง หนึ่งถึงสอง กิโลกรัม ซึ่งก็จะดันมดลูกสูงขึ้น และมดลูกนี้เองค่ะ จะไปดันอวัยวะอื่นๆให้สูงขึ้น รวมไปถึงปอดด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยส่งผลทำให้มีภาวะปอดแฟบ ขยายตัวไม่สะดวก เมื่อเกิดอาการเกี่ยวกับระบบหายใจจึงมีความเสี่ยงสูงกว่าคนทั่วไปนั่นเอง สำหรับหญิงตั้งครรภ์ที่ติดโควิดเสียชีวิตจากอาการปอดอักเสบก็มีตัวเลขสูงถึง สามสิบห้า คน จากทั้งหมด สามสิบเจ็ด คน ที่เหลือจะเป็นอาการน้ำคร่ำอุดกั้นปอด และรกลอกตัวก่อนกำหนดนั่นเอง ดังนั้นจึงอยากแนะนำให้หญิงตั้งครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดให้เร็วที่สุด เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายก่อน ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ตามค่ะส่วนกรณีที่มีหญิงตั้งครรภ์ ยี่สิบ สัปดาห์ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด และพอคลอดออกมาปรากฏว่าทารกเสียชีวิต ในทางการแพทย์ลักษณะแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ร้อยละหนึ่งตามธรรมชาติ ซึ่งอาจไม่ได้เกิดขึ้นสืบเนื่องจากวัคซีนก็เป็นได้ จากการศึกษาการฉีดวัคซีนในกลุ่มหญิงตั้งครรภ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตอนนี้เรายังไม่พบผลข้างเคียงรุนแรง เพราะฉะนั้นก็ถือว่ามีความปลอดภัยสูง เมื่อเทียบกันกับความเสี่ยงในการติดโควิด ที่จะทำให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดสูงถึงร้อยละสิบแปด ตลอดจนทารกมีน้ำหนักตัวน้อยกว่าปกติร้อยละสิบหก ซึ่งก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติ หนึ่งถึงสอง เท่าตัวค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ